มากิน yummy yummy นำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ผ้าก็เอาออกไหม Yep เชิญเชิญเชิญเด้อพี่น้องอู้ตัวนี้มัน calamari calamari chips. I'm just gonna use my hand. ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อพี่ chip calamari. Happy birthday. <laughs> อืม yummy yummy. ฟังเสียงเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อืม อืมบ่ crispy เท่าใดเนาะ But taco look so cute. Yeah. เอาเลย Yummy yummy. อืม Crispy แซ่บบ่โอ้อืมอืมบรรยากาศก็สวยพี่น้อง Free holiday กันเนอะอืม
You can have fish taco. You come.
อันนี้เป็น taco baby taco พี่น้องมันเป็นปลาดิบเด้อนี่เด้อเป็นปลาดิบแซ่บๆนำกันมื้อนี้เด้อกินก่อน อืม อืม Crispy.
เอาก็บ่กิน
อันนี้มัน calamari calamari. อืม อืม แซ่บๆมาเนาะมือนำกัน อืม แซ่บเด้ออืมงามเป็นวิว งามหลายพี่น้อง วิวแคมทะเล อืม อยู่อเมริกา San Diego Harbor เด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆนำกัน อืม อืม ใต้คือตก อืม อืมส่วนแซ่บนำกันอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุขพี่น้องเฮงๆรวยๆเฮงๆรวยๆอู้งามหลายวิว
There is a, a, a military base out on uh, Shelter Island right.